สวัสดีครับวันนี้เรามีเกม MMORPG นะครับจาก World Online นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศครับ มาแนะนำให้ได้ชมกันอีกแล้วครับกับเกมที่มีชื่อว่า Skyforge ครับ เกมนี้ครับพัฒนาโดยสตูดิโอ Obsidian Entertainment นะครับทีมผู้สร้าง Neverwinter Nights นั่นเองครับ กับทาง Astrium Nival นะครับทีมพัฒนาสัญชาติรัสเซียครับ ที่อยู่เบื้องหลังเกม Allods Online นั่นเองครับโดยที่เกมนี้ครับจะเปิดให้บริการบน PC นะครับ แต่ว่ายังไม่มีกำหนดเบต้านะครับตอนนี้ยังรับสมัครอยู่ เป็นเกม MMORPG ครับที่มีรูปแบบการเล่นแบบ action นะครับก็คือ Non Target นั่นเองครับ ซึ่งภายในเกมนะครับตอนนี้ล่าสุดได้เปิดเผยภาพ gameplay นะครับพร้อมกับ CG ในเกมมาให้ดูกันแล้วนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่บางส่วนเป็น gameplay นะครับทำให้พบว่าเกมนี้ครับมีกราฟิกที่สวยงามแล้วก็ action combo ต่างๆครับที่มันมากๆนะครับ โดยจุดเด่นของ Skyforge นะครับก็คือว่าจะให้ผู้เล่นนะครับพัฒนาอัปเกรดตัวละครไปตั้งแต่ยังเป็นนักรบธรรมดานะครับเป็นคนทั่วไปครับไปจนถึงขั้นเทพเจ้าเลยทีเดียวครับ แล้วก็เรื่องราวเกิดขึ้นบนดาวนะครับที่โดน monster ต่างๆเข้ามาลุกรานนะครับ ยังมีในส่วนของพวกเทคโนโลยีต่างๆให้ใช้งานด้วยนะครับสำหรับ Skyforge ครับจะเปิดให้ทดสอบเมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับแต่ใครที่สนใจครับเข้าไป ดูรายละเอียดหรือสมัครกันได้ที่ sf.my.com นะครับ Skyforge นั่นเองครับหรือเข้าไปที่ skyforge.com ก็ได้ครับแล้วพบกันครับเร็วๆนี้แน่นอน